สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี พบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามนะคะ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยชาบัวนะคะ ลดกลิ่นแก่นะคะ ชาบัวลดกลิ่นแก่ ตำรับต้องบอกว่า อืม ธรรมชาติล้วนๆนะคะ อืม ธรรมชาติล้วนๆ ลดกลิ่นตัวกลิ่นฮอร์โมนของคนเริ่มมีอายุ เอาละทีนี้ในชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ อืม ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ จะมีเคล็ดลับตามวิชาฮวงจุ้ย จะบอกกันแบบฟรีๆเลยนะคะ แต่เพียงคุณกด กระดิ่ง กดติดตาม กดหนึ่งแชร์ ขอให้รวยด้วยน้ำตามหัวข้อที่อาจารย์จะบอกช่วงท้ายคลิป และไปตามดู ทุกคลิปนะ ช่วงท้ายอาจารย์จะบอกเคล็ดลับรวยด้วยน้ำเสริมทรัพย์นะคะ เสริมทรัพย์รวยด้วยน้ำตามตำรับ วิชาฮวงจุ้ยโบราณเลยนะคะ ที่เราเรียนมา เพราะฉะนั้นแต่ละคลิปก็จะมีในแต่ละข้อเอาไปผนวกรวมกัน แล้วก็ไปไว้ ใช้ไว้ติดตัวไว้ดูแลคนที่เรารักได้นะคะ แต่เพียงแค่คุณกดหนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่งไลค์ทุกคลิปก็ได้นะคะ เฮงๆรวยๆนะลูก เอาล่ะ ในชาวราศีกุมภ์นะคะ ออกแนวเด็ดเดี่ยวขี้งอนขี้น้อยใจนะคะ แล้วก็เหมือนจะประมาณว่า เอ่อ เด็ดเดี่ยวมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ในชาวราศีกุมภ์นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ อืม ถ้างอนก็เฉยๆ เงียบๆ หรือเก็บความรู้สึก โอ้ รอบนี้ทำไมรู้สึก อ่า จริงจังแล้วห้ามอะไรไม่ได้ด้วยนะ กุมจะมีพลังงานที่อยากทำอะไรบางอย่าง หรือตัดสินใจอะไรบางเรื่องแล้วมุ่งมั่นมาก ออกแนวดื้อเลยแหละ ถ้าเป็นเด็กนี่ใครมีลูกหลานในชาวราศีกุมในช่วงสัปดาห์นี้ดูแลให้ดีนะ อาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องลูกหลานนะ ตัวท่านเองที่เกิดในชาวราศีกุมเนี่ย มีโอกาสที่เขาเรียกว่า เหมือนจะ มีความคิดที่นำแล้วก็ออกแนวที่ เขาเรียกว่าจริงจัง แล้วก็ตรงไปตรงมา ทีนี้มันส่งผลอย่างไร มันก็จะตรงจนกระทั่งกล้าเถียงกล้าพูดกล้างัด กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาหรือคนในบ้านเออหรือคนที่มี power คือเขาสอนแล้วก็ไม่ฟังแล้วก็เถียงเลย จากเมื่อก่อนอะยังพอที่จะอารุ่มอร่วย ทีนี้ไม่ฟัง เดี๋ยวมันจะส่งผลทำให้คุณมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นมีปัญหากับใครมีปัญหาได้อย่ามีปัญหากับ หัวหน้างาน หรือเจ้าของบริษัท หรือคนที่มีอายุอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมก็ควรที่จะเน้นในเรื่องของความอดทนอดกลั้นตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ดื่มชาบัวลูกจิตใจจะได้เบาสบายแล้วก็ผ่อนคลายนะ อันนี้ก็คือสรรพคุณของชาบัวนะคะอ่าทีนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีกุมเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังประมาณนี้ แต่ส่วน ไม่ว่าคุณจะมีเจ้านายเป็นผู้หญิง หรือเจ้านายเป็นผู้ชาย โดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นผู้ชายแต่แก่กว่า อายุมากกว่าเนี่ย ตรงเนี้ย คุณไม่อาจารย์จะบอกเลยสัปดาห์นี้ คุณงดเถียง งดให้เหตุผล งด อะไรต่อตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องปล่อยผ่าน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะมีโอกาสโดนหลับตาจิ้มเดาแล้วก็ออกจากงานได้เลยนะ อืม เรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้น รักษาตัวรอดเป็นยอดดีช่วงนี้นะคะ งดปิดวาจาก็ได้ โอเค ดีมาก คือตอนนี้แพ้ทุกทางเลยนะ พูดกับนาย นายก็ไม่โอเค เสนอผลงานก็ไม่โอเค มีโอกาส จะโดนไล่ออกด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ ที่เขาเรียกว่าคุยและทะเลาะ เพราะฉะนั้นเจ็บตัวทุกทางไม่ต้องดีกว่า ทำตัวให้อารมณ์ดีเหมือนที่อาจารย์บอก ไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง นะคะ อ่า เอฟ ซี ของอาจารย์ ถ้าใครที่จะฝากดวงไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ สามารถที่จะบอกอาจารย์ได้อาจารย์คะจัดชุดไหว้พระพิฆเนศให้ที แล้วก็จุดเทียนเสริมอาจารย์จะทำตอนพระอาทิตย์ขึ้นเลย แล้วก็ถวายของไหว้แล้วก็จุดเทียนให้ตอนพระอาทิตย์ขึ้น บูชาพระพิฆเนศอ่ะเคล็ดลับ เลยต้องทำตอนเช้า ต้องทำตอนเช้าพร้อมพระอาทิตย์ขึ้น เพราะว่าองค์ประถมในการเซ่นสวงบวงสรวง ถ้าเราไม่เอ่ยพระนามองค์พระพิฆเนศก่อนการพิธีนั้นจึงไม่สำเร็จ นะคะ เพราะฉะนั้น อาจารย์เป็นผู้ประกอบพิธีนะคะ ในการบวงสรวงถือว่าเราเป็นสื่อของระหว่างเทพเจ้า และเราเป็นตัวกลางเพื่อ ส่ง เรียกเหมือนกับส่งข่าวอะนะ เหมือนส่งข่าวให้เบื้องบน เพราะฉะนั้นในกำลังหรือหน้าที่หรือที่เขาเรียกว่าหน้าที่ที่โดนโดนจับวางมาตรงนี้จึงมีกำลังมาก เขาถึงได้บอกว่าเวลาทำพิธีใดๆ หรือว่าจะร้องขอความช่วยเหลือใดๆ จึงให้ผู้ประกอบพิธีพราหมณ์ สมมุติพราหมณ์ หมอพิธีพวกนี้เป็นผู้บอกให้ หรือคนที่เป็นร่าง เป็นร่างเป็นกายสังขารมีจิตวิญญาณ กับองค์เทพเทวะจึงจะสำเร็จ เนาะเพราะฉะนั้นกลุ่มอาจารย์เป็นห่วงนิดนึงพยายามดูศึกษาแต่ แต่สิ่งที่ดีสำหรับคนที่ อยากมีความสามารถอยากเรียนรู้อยากอดทนอดทนที่จะศึกษาในเรื่องของ การงานทำเพิ่มอดทนตรงนี้มากเลยนะคะเข้าหาครูครูก็ไม่เมตตานะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เมตตาอะไรประมาณนี้แต่คุณต้องต้องต้องทำต้องทำให้ได้แล้วสิ่งนั้นจะนำมาซึ่งความสมปรารถนาแต่อาจารย์แนะนำนิดนึงอย่าไปตั้งจิตแบบนี้นะ เออให้เสร็จก่อนเถอะอะไรอย่างเงี้ยให้เรียนจบเถอะจะไม่อะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องกตัญญูไว้อาจจะเป็น character ของจริงๆมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ การเล่าเรียนศึกษาวิชาอะไรบางอย่างเนี่ย ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาเห็นเขาเห็นข้างในของเราเขาอาจจะ เป็นการลองลองจิตลองใจ ลองจิตลองใจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ทำความเข้าใจให้เขาถูกปล่อยให้ตัวเองอารมณ์ดีและในชาวกุมจะเป็นคนที่น่ารักมากสัปดาห์นี้เชื่ออาจารย์นะเอาไปแนะนำเอาไปทำเอาไปทำลูกนะคะอย่าประมาณว่า อ่าโบราณเขาจะเรียก มันมีอยู่คำหนึ่ง สมัยก่อนคุณยายชอบด่าชอบว่าหลานๆก็จะใช้คำว่าจองหองอย่างเงี้ยเออมันจะใช้ได้เลยนะกับในชาวราศีกุมถ้ามันมีเรื่องนี้เข้ามาในจิตใจ หรือว่าแบบได้ยินอะไรใครไม่ต้องเคลียร์ต้องอะไรปล่อย ใครทุกข์ปล่อยอันนั้นเสียเวลาไม่ต้องทำจิตใจให้ดีงามนะมองการไกล มองการไกลๆนะมองการไกลๆไว้อะไรที่ ออกรับแทนคนอื่นนะคะหรือจะสุ่มเสี่ยงให้เรามีปัญหาหรือไปเป็นเป้านิ่งอย่าไม่ต้องไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงาน safe zone ตัวเองให้ดีที่สุด ทีนี้ในเรื่องของการเงินล่ะในเรื่องของการเงินของในชาวราศีกุมนะคุณมีโอกาสวางแผนได้เงินจากแดนไกลได้เงินจากการที่คุณวางแผนที่จะทำอะไรที่แบบ อาจจะเป็นช่วง เมษาแล้วเอ่อหรือตรุษจีนแล้วอะไรประมาณเนี้ยงานตรงนั้นน่ะมันจะได้นะเริ่มที่จะเขียนงานตั้งแต่บัดนี้แล้วก็แผนของปีหน้าจะทำอะไร เอออย่างบางคนนี่เริ่มดูดวงแล้วนะปลายปีอาจารย์ปีหน้านี่จะวางแผนยังไงบริษัทของผมอ่าบริษัทของหนูหรือหนูจะใช้ชีวิตยังไงแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองยังวางแผนแล้วเลยนะคะก็ไม่รู้จะได้ตามนี้หรือเปล่านะคะก็ เดี๋ยวไว้จะมาบอกวันหลังแล้วกันเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะอืมทุกคนจะต้องมีแผนแต่แผนเนี่ยมันจะออกมันจะแกะมาจากดวงไงลูก จะแกะมาออกมาจากดวงในแต่ละปีว่ามันจะมีหน้าที่อะไรเพราะฉะนั้นเริ่มวางแผนให้สมความปรารถนาเรื่องการเงินจะได้เงินในระยะที่ อ่าผ่านไปแล้วอย่างตั้งเป้าไว้แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นมองการไกลๆนะคะ ส่วนใครที่เรื่องของความรัก เรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะเดินออกมาจากจุดจุดหนึ่งนะคะ จากจุดจุดหนึ่งจากสัมพันธ์ความสัมพันธภาพต่างๆเนี้ยมันจบสิ้น คุณออกจากตรงนั้นมาแล้ว แต่คุณอะยังยังรู้สึกติดใจอยู่ คำว่ารู้สึกติดใจก็คือ อยากกลับไปเคลียร์ไปแก้ไข แต่มีทิฐิค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นดวงชะตาในเรื่องของความรัก ในชาวราศีกุมภ์จึงถ้ารักก็บอกไปว่ารักนะคะ ในชาวราศีกุมภ์ถ้ามีปัญหากับแฟนในเรื่องของเรานอกใจเอาพูดตรงๆเลย แล้วเขาจับได้ ทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจรู้ตัวหรือไม่ได้รู้ตัว แต่ถามบอกว่าไม่ขอโทษ อีโก้สูง เพราะฉันก็มีดีนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลย แต่กลับทำซ้ำไปอีก เพื่อดูว่าเขาว่ารักเราจริงไหมเหมือนลองใจเงี้ยไม่ได้ผลเลยนะไม่ได้ผล ไม่ได้ผลอาจารย์บอกเสร็จเลย คุณต้องกลับไปเคลียร์ถ้าคุณผิดคุณต้องไปคุยให้แฟนคุณเข้าใจแล้วก็คืนดีกันให้ได้ ให้จบปิดจ็อบให้ได้ แล้วก็ค่อยๆฟื้นความสัมพันธ์ เพราะความสัมพันธ์ถ้ามันมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง มันตกตะกอนแล้วล่ะ มันอยู่ในจิตใจแล้วล่ะ ทะเลาะกันทีไรก็เอางัดเรื่องเก่าเรื่องเก่าขึ้นมา ทีนี้มันก็ไม่สวยละ แต่ถ้าคุณคิดจะออก คิดจะเลิกอ่ะ มันก็ไม่ได้เลิก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเลิกกันนะคะ เพิ่งเลิกกันแล้วก็บาดเจ็บทั้งคู่ อาจารย์บอกเลยว่าปรับอารมณ์ให้ดี ถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันกลับมาง้องอนกัน แล้วก็มีโอกาสกลับมาไหม ถามว่ามีโอกาสแต่ไม่ใช่คุยเอง เอ่อ ตรงนี้อาจจะต้องมีตัวกลาง ผู้ใหญ่คุยให้ อ่า หรือลดไปก่อนในเรื่องของ เอ่อ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าผิดอะแหละ แต่ว่าไม่ยอมง้อ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะร้าวฉาน อันนี้ใช้คำว่าร้าวฉาน เพราะไม่ได้เลิกแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ที่ทะเลาะแล้วมันจะเสียจิตประสาทก็ไม่ต้องทะเลาะนะคะ ไม่รุ่งแน่ๆนะ กุม แล้วก็ในชาวราศีกุมนะคะ ในเรื่องของอาการงานแล้วการเงินแล้วความรักแล้ว ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภในช่วงสัปดาห์นี้อาจารย์แนะนำว่าศึกษาความรู้ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้าหา ให้เข้าหาแล้วก็นั่งใช้เวลาการคุยกันสักพักหนึ่ง ให้เขารู้สึกเมตตา คุณจะได้ความรู้จากประสบการณ์จริงหรือหลักการอะไรสักอย่างนะ อาจารย์จะบอกเลย เพราะว่าอะไร มันจะได้เอามาใช้ในชีวิต แล้วคุณจะสมปรารถนาในการทำกิจการ เพราะฉะนั้น อย่าเบื่อหน่ายกับการพร่ำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าสิ่งที่เขาเดินมา แล้วเขาเจออะไรมามั่ง สมัยก่อนนี่มันเป็นเพชรมากๆเลยนะ สำหรับที่ประสบการณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ปัจจุบันทำไม ถาม Google ถาม เอ ไอ ถามอะไรทุกอย่างมันมันมันต่าง แต่มันก็ไม่เหมือนสิ่งที่มันเป็นเนื้อหนังที่เขาเจอจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด่นมากๆคือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วต้องให้เขาเมตตาด้วย ทีนี้เมตตาได้ทำยังไงอาจารย์ก็แนะนำแบบ ลูกทุ่งเลยนะคะ ใช้น้ำปรุงนะคะในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะใช้ ถามว่า แหมอาจารย์เข้าขายของเลยเนาะ เรื่องจริง อาจารย์เพิ่งไปงานไหว้บูชาครูมา อาจารย์ก็ฉีดค่ะ แล้วก็ไปเจอ คนค่อนข้างเยอะ ทีนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมหอมจัง โอ้โหเราแบบรู้เลยอะว่ากลิ่นเนี่ยมันต้องมันต้องมนจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไม่ต้องไปใช้น้ำหอมที่มันกลิ่นแรงๆฝรั่งอะอาจารย์ว่าผู้ใหญ่คงไม่ปลื้มแน่นะคะแต่ถ้าเป็นบางคนชอบก็อาจจะโอเคไม่ได้ไม่ได้บูบี้ใคร <laughs> แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆเนี่ยมันประทับใจนะคะประทับใจ อ่าน้องนิ้งนะคะสวัสดีกรกฎเดี๋ยวรอฟังนะลูกนะไม่รู้ทันหรือเปล่าถ้าพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเดี๋ยวปิดลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะอืม อ่าทีนี้มาถึงไหนละการงานการเงินความรักโชคลาภโชคลาภจะได้ในเรื่องของวิชาความรู้ไม่ต้องไปน้อยใจนะอู้โชคลาภหนูไม่ได้ถูกหวยเหรอเห็นมังกรอาจารย์ยังบอกว่าจะถูกหวย จริงๆเนี่ยวิชาความรู้เนี่ยมันกินไม่หมดนะใส่บ่าแบกก็ไม่เหนื่อยนะลูกนะเพราะฉะนั้นเอาเลยนะเอาเลยนะคะเอาใครได้เคล็ดลับคุยเขาใช้การคุยใช้การเจอคน อ่าจากเมื่อก่อนอาจจะเป็นโทรศัพท์คุยกับลูกค้าหรือพิมพ์คุยก็เปลี่ยนเป็นโทรอ่าถ้าถ้าไปหาเขาได้ก็ไปหาหรือมีงานสังคมรวมตัวอะไรก็ไปแต่ปรับจิตนิดนึงต้องอารมณ์ดีนะคะต้องอารมณ์ดีเพราะมันจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดี เอาละมาถึงสรุปนะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะไล่ดูทุกคลิปนะอาจารย์จะบอกทุกคลิปเลยเคล็ดลับในการเสริมทรัพย์รวยด้วยน้ำของวิชาฮวงจุ้ยนะคะ เคล็ดลับในการรวยด้วยน้ำนะคะน้ำตกนะคะน้ำตกใครเคยเห็นมั่งที่มีการดีไซน์เดี๋ยวนี้บ้านฝรั่งสไตล์ฝรั่งชอบทำหรือสไตล์แบบ ป่าป่าอืมอ่าอเมซอนอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อคือเขาจะทำน้ำตกหรือ บ่อน้ำเนี่ยบ่อน้ำเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเนี่ยไว้ใต้บันไดตรงนี้ไม่ดีเลยนะคะไม่ดีเขาเรียกว่าจะเกิดเรื่องเสียหายเข้ามาในบ้านเรือนนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำอันนี้คือต้องห้ามนะคะอย่าทำใครฟังเคล็ดลับ รวยด้วยน้ำอันนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันเพราะเขาเรียกว่าอาจารย์เอาตำรับตำราเคล็ดลับของวิชาฮวงจุ้ยมาบอก นะคะ การที่เชิญครูบาอาจารย์ไปดูเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยเขามีค่าตัวมีกฎมีเกณฑ์อะไรของเขา แต่นี่บอกกันฟรีๆ แค่คุณรักอาจารย์ แค่คุณกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้อะไรก็ให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดวิวยอดดูสูงขึ้นมาก ทั้งทีมงานแล้วก็อาจารย์ก็มีความสุขที่จะมอบสิ่งดีๆให้ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็กดไปอีก <laughs> กดไปอีกนะคะ เพราะอาจารย์จะแอบดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็ฝากประมาณนี้ในชาวราศีกุมภ์ค่ะ